สวัสดีค่ะ รูปปั้นหญิงสาวโผล่กลางพิธีต้นโพธิ์ วันนี้แล้วสำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกหก สำหรับใครที่ยังไม่มีเลขในใจเราก็เอามาฝากกันอีกเช่นเคย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกหก ที่ผ่านมาเพจโหนกระแสได้โพสต์ข้อความระบุว่าฮือฮา รูปปั้นหญิงสาวโผล่กลางโคนต้นโพอายุ หนึ่งร้อย ปี ชาวบ้านไม่พลาดแห่ขอเลขที่จังหวัดเจริญ ที่วัดเจริญสุข ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ชาวบ้านพบรูปปั้นหญิงสาวสวมชุดคล้ายผ้าไหมกระโจมอก มีมกุฎครอบที่ศีรษะ ส่วนลำตัวถูกโอบรัดด้วยรากของต้นโพ ผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาถึงหน้าอก อยู่กลางโคนต้นโพขนาดใหญ่อายุ หนึ่งร้อย ปี โดยก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสทราบว่ามีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคขอลาภบ่อยครั้ง และสมหวังไปตามๆกัน ต่อมาจึงตั้งชื่อรูปปั้นดังกล่าวคือแม่นางโพลัต ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พบชาวบ้าน หกสิบ ชีวิต นำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้และนำและทำพิธีสวดมนต์ข้างต้นโพ ซึ่งชาวบ้านส่วนมากจะขอเลขเด็ด ปรากฏตัวเลขที่ธูปคือ สาม สี่ เจ็ด หลังจากจุดธูปประทัด หนึ่งพัน นัด เลขหางประทัดได้แก่เลข หนึ่ง สอง แปด สาม และ ห้า ขอบคุณสยามนิวค่ะ